สวัสดีค่ะ หญิงทิติการค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับบริษัทไพทอนนะคะ ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่สองแล้วค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ไปยังผู้บริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่กรีนนี่นะคะ หรือว่าพี่โอนะคะ รวมถึงพี่ๆทีมงานทุกท่านเลยนะคะ ที่มีส่วนร่วมของงานทุกๆฝ่ายเลยนะคะ ก็คือมีความประทับใจตรงที่ว่าทุกคนเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากๆเลย ได้ร่วมงานมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันรวดเร็ว แล้วก็มันมีความเข้าใจในแต่ละสินค้าในแต่ละตัวกาแฟค่ะว่ารสชาตินี้มีความพิเศษยังไงแบบไหนอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะพอเวลาที่หญิงได้มาร่วมงานหญิงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหญิง happy มากๆเลยกับการทำงานร่วมกับบริษัท The Phaithon นะคะต้องขอบคุณมากๆสำหรับโอกาสที่มีให้กับหญิงทิติการนะคะอยากจะบอกว่าหญิงโชคดีมากๆที่ได้มาเจอกับพี่ๆทาง The Phaithon ทุกท่านค่ะแล้วก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะคะรวมถึงแฟนของนาคานะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรามีสินค้ามากมายเลยนะคะรวมถึงนาคาตอนนี้เรามีถึงหกรสชาติแล้วไม่ว่าจะเป็นรสดั้งเดิมนะคะเอสเปรสโซ่นะคะและตอนนี้นะคะมีรสชาติใหม่น้องใหม่ที่กำลังมาแรงแซงโค้งจริงๆนะคะนั่นก็คือนาคามัทฉะ เอ็น เค นะคะได้ดื่มได้ทานเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองพรีเมียมมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เช่นเดียวกันกับที่หญิงพูดนะคะติดตามกันได้เร็วๆนี้กับภาพชุดใหม่ของนาคาค่ะรับรองว่าสวยมากๆและหญิงทิติการนะคะก็ขอฝากในเรื่องของผลงานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงที่คุณจะได้ฟังจากหญิงในปีนี้เพลงใหม่ๆอีกเพียบเลยนะคะรวมถึงละครนะคะหลังสงกรานต์ได้ชมกันแน่นอนโอป้าลัมซิ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี รวมถึงภาพเซตใหม่จากนาคานะคะรับรองว่าเปลี่ยนลุคของหญิงทิติการให้สวยปังเหมาะสมกับพรีเซนเตอร์ของนาคาแน่นอนค่ะรับรองค่ะเราติดตามกันนะ